ครับ สวัสดียามเย็นนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว กับบ่าวไพบูลย์โคราชนะครับ วันนี้ได้หน่อไม้ต้มกับพริกแจ่วครับ เพิ่มเติมมาคือ ทอดมันปลากายครับ กับแตงโมหนึ่งชิ้นครับมากินกับข้าว ครับกินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆหวานดีครับ อืม ใช้ได้เลยครับหน่อไม้ อ่อนๆเลยครับ ครับกินข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อย ยำน้ำพริกเลยครับแซ่บๆไม่ได้ครับ นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอกินข้าวก่อนนะครับ